สวัสดี อันนี้เป็นกิจกรรม ตีแบด กิจกรรมตีแบดกิจกรรมตีแบด อันนี้เป็นกิจกรรมตีแบดนะครับ เป็นกิจกรรมตีแบด ออกกำลังกายแบบว่า เป็นกิจกรรมตีแบดระหว่างพี่อั่งเปา พี่อั่งเปามันจะมาตีแบดครับล้มไปแล้วครับ พี่อั่งเปาล้มไปแล้วครับผม กิจกรรมตีแบด นะ กิจกรรมตีแบดของพี่อั่งเปานะครับวันนี้ออกกำลังกาย ออกกำลังกายส่วนผมก็มี มาโรยอยู่ที่ตัวผม ไปไหนละมาโรยไปไหนละ มาโรยเล่นกล้องหน่อย นี่นี่นี่เจเอเจเอใส่กล้องหน่อย นี่มาดูพี่อั่งเปาตีแบดครับ พี่อั่งเปากำลังตีแบดอยู่ โอเค เราจะไปตีแบดกันเชิญเลยครับกับพี่อั่งเปาโอ้ยโชว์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 ไวจังเลย หนึ่งสองสามตี โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ โอ้ย มาเลยมามาเลยก็ชอบตีแบดเหมือนกันละอ้าวมาเลยกินแบดหน่อยจวดๆได้เวลาอย่า ตอนนี้33แล้ว เดี๋ยวมาลอยไปตีแบดกับผมนะครับมาลอยบอกก่อนไปตีแบดก่อนไปลุย โอ้ โอ้ โอ้โอ้ มาลอยมานี่ มาลอยมานี่เร็ว มานี่เร็วมาลอยมา มาลอยมา เฮ้ยไปไหนนะพุ่นละมาลอย เอามาลอยมานี่เร็วมาหาน้องเร็ว มาลอยมานี่เร็ว มา
ถ้าลูกแบตมันตกอะ